สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 622R4 ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total มือหนึ่งของทางร้านค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีเลเซอร์ชี้หมุด เลเซอร์ชี้เป้านะคะ แล้วก็สามารถวัดระยะแบบ non-prism ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะตัวกล้องแล้วก็สเปคของตัวกล้องกันนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะตัวกล้องนะคะ มีจอแสดงผล 2 หน้าจอค่ะ พร้อมปุ่มควบคุมการทำงานนะคะ ตัวนี้มีกำลังขยายอยู่ที่ 30 เท่าค่ะ ระยะในการมองเห็น 300-400 เมตรนะคะ ส่วนระบบการวัดระยะทางนะคะ ตัวนี้สามารถวัดระยะกับปริซึม 1 ดวงนะคะ ได้ 3,000 เมตรค่ะ แล้วก็วัดระยะแบบนอนปริซึมได้นะคะ อยู่ที่ 400 เมตรค่ะ ค่ะในเรื่องของระบบการวัดมุมนะคะ ตัวนี้หน้าจอแสดงผลสามารถแสดงผลได้ทั้งค่ามุมลาดและค่ามุมดิ่งนะคะ ความละเอียดในการอ่านค่ามุมนะคะ อยู่ที่ 1 ฟิลิปดาค่ะ ค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บค่าพิกัดนะคะ การวางหมุดวางผัง คำนวณหาพื้นที่ หรือการวัดระยะโดยมีสิ่งกีดขวางอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายโอนข้อมูลผ่านสาย Data ได้นะคะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station DADI DTM 622R4 ตัวนี้นะคะ ราคา 62,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ค่ะ จะได้เป็นขาตั้งกล้อง Total 1 ตัวแบบนี้นะคะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ 1 ชุด เป้าปริซึมโพ1ชุดค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จ 1 ชุด แล้วก็ได้สายถ่ายโอนข้อมูลพร้อมโปรแกรมนะคะ 1 ชุดค่ะ สินค้าเรารับประกัน 1 ปีค่ะ ฟรี calibrate 2 ครั้งใน 1 ปี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาเลือกชมสินค้านะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ